พี่ท็อปครับ นายกที่ประเทศไทยควรจะมีและควรจะเป็นเนี่ยควรจะมีวิสัยทัศน์หรือมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
คำถามของชินเนี่ยมาครึ่งหนึ่งละ อีกครึ่งหนึ่งควรจะต้องถามว่า นายกของประเทศไทยเนี่ยที่ทั่วโลกกำลังมองหาที่ทั่วโลกกำลังต้องการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง พี่ท็อปคิดว่าคุณสมบัติข้อแรกนะครับต้องเป็นนายกที่มีความ diversify มาก PM of diversity คือมีความหลากหลายที่จะเข้าใจถึงหลาย ๆ มิติของประเทศไทย ทั้งการเกษตร อุตสาหกรรมอะไรต่างๆ รวมถึง diversify เรื่องทางความคิด นายกจะต้องสามารถเชื่อมความคิดของคนทุกๆ กลุ่ม คนทุกๆ แนวความคิดและทุกๆ รุ่น เป็นสะพานเชื่อมประเทศไทยด้วยกัน ประเด็นที่ 2 ครับ เป็น PM of delivering คือสามารถสัญญาอะไรไว้แล้ว บอกอะไรไว้แล้ว 1 2 3 4 ก็จะต้องทำ1 2 3 4 ไม่ใช่บอก 1 2 3 4 แล้วไปบอก 5 6 7 8 นะครับ และที่สำคัญต้องสามารถ deliver ครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยไปสู่เวทีโลกได้ แล้วก็ deliver the world to Thailand เอาโลกทั้งโลกมาเสิร์ฟให้กับคนไทย และสุดท้ายพี่ท็อปคิดว่าต้องเป็น PM of เรียกว่า wide spectrum คือต้องเข้าใจจิตวิญญาณของพี่น้องตั้งแต่เกษตรกร ไปจนถึงระดับนักธุรกิจไปจนถึงเวทีนานาอารยประเทศ ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน ไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีของไทยละ แต่เป็นนายกของไทยที่โลกกำลังอยากจะเห็น พี่ท็อปคิดว่านี่คือนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในความคิดของพี่ท็อปนะพี่ท็อปพูดแล้วก็อยากจะฟังเหมือนกันน้องๆแต่ละคน มองว่านายกรัฐมนตรีควรจะเป็นยังไงบ้าง
ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้ด้วย ต้องเป็นพี่ท็อปเท่านั้นแหละเอาจริง
ใช่